โอ้ ไม่ฮะ อืม อืม ร้อนมาก อร่อยด้วยนะ อืม อร่อยมากเพื่อนๆ Good morning ครับเพื่อนๆ ตื่นเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ หมอกเยอะมากนะครับทุกคน ตื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำต้มน้ำนะครับ ทำอะไรกินนะครับผม ไปกันเลยนะครับ โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เดือดแล้ว ว้าว กาแฟผมเริ่มเดือดแล้วนะ เสียง แล้วก็เทใส่ อ่ากาแฟ หอมอ่ะ เราจิบกาแฟกันนะเพื่อนๆนะ อืม ร้อนมาก อร่อยด้วยนะ เดี๋ยวหุงข้าวต่อนะ นี่วางไว้ก่อนนะครับ แค่นี้พอนะครับ มีน้องแมวด้วยนะครับเพื่อน มีน้องแมวด้วยนะ น่ารักมากเลยนะครับ มันเป็นแมวที่ตัวเล็กเนาะ มันมีลูกสองตัว แล้วผมก็กะว่าผมจะ ดูแลเขานะครับ แล้วก็ให้อาหารเขาทุกวันนะครับ ดูหม้อข้าวกัน โอ้โห เดือดละเพื่อนๆ เดือดละ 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 ไม่ใกล้นะ โอ้ข้าวเดือด สุดยอดมาก เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ ข้าวยังไม่สุก ระหว่างรอข้าวเรากินกาแฟไปก่อนเนาะ อืม อืม หมอกเช้าๆนะ ทุกคนดู ดูฟ้านะครับ ฟ้า เพื่อนๆดูฟ้านะยังไม่เห็น คือหมอกเยอะนะครับ อืม อร่อยมาก แซ่บหลาย ดูข้าวกันต่อ ผมอยากเอาแมวไป adventure กับผมด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันมีลูกสองตัวนะครับเพื่อนๆ ซึ่งลูกลูกแบบว่า น่ารักมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็อยากเอาไปนะ แต่ว่าผมก็จะต้องไปทำหมันก่อนนะครับ เวลาผมไปนอนในป่าเนี่ยจะอยากเอามันไปด้วยนะครับ จะได้มีเพื่อนไปด้วยนะ กินข้าวไหม กินข้าวไหมหนูรออยู่นี่ก่อนได้ไหม หืม มันซุก มันซุก มันซุกสิ มันซุกสิ ดูข้าวเราสุกยัง น่าจะได้แล้วล่ะนะ ได้แล้วล่ะโอเควางไว้นะ ต่อไป ใส่ผักลงไปเลย นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาไข่เอาไข่ใส่สุดท้ายนะ ซึ่งมันอร่อยมาก มันจะเป็นรสชาติที่แบบว่า ไม่ต้องใส่กระเทียมก็ได้นะเพื่อนๆนะ อร่อยนะ มาแล้วตอนนี้ อาหารผมได้แล้วนะเมนูผัดไข่นะครับกวางตุ้งผัดไข่ นะครับกวางตุ้งอินทรีย์นะครับ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะครับเพื่อนนะ ผัดใส่ไข่แค่นี้สุดยอดแล้วนะฮะ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ เนี่ยดู นี่นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมได้ละกับข้าวเนาะ กับข้าวแล้วก็ข้าวนะ อันนี้ข้าวผม จุ๊บโอ้โหดูดิเพื่อนๆดูดิ ไม่ธรรมดานะครับอ่า ต่อมาเราก็จะกินข้าวกัน ไส้กรอกมีไส้กรอกด้วยนะ เออ ผมจะให้เจ้าเหมียวด้วยนะครับ แมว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  อืม อืม อร่อยมากเพื่อนๆ ไม่ธรรมดา อืม ยอดมาก แค่นี้พอนะครับ อืม อืม พริก กินเป็นเม็ดเลย อืม แมวไม่กินไส้กรอก ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ยังมือหมดแล้ว
โอเคนะครับเพื่อนๆก็นี่คือที่นอนผมเมื่อคืนนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ เจอกันครับ